บ้านหลังหนึ่งจำได้ไหมคุณผู้ชมที่เทศบาลนครนนทบุรี
ค่ะ
ก็ปลูกต้นไทร บ้านก็เป็นบ้านทาวน์โฮมติดติดกันหลายหลังทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์ก็ไม่ต้องทาวน์โฮมก็ได้ แล้วก็มาปลูก พอมาปลูกเสร็จปุ๊บมันก็แผ่กิ่งก้านสาขาจำได้ไหมเมื่อวานนี้ที่บอกว่าเป็นของอดีตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็มาอยู่บ้านกับเมีย2 คน ที่วันนั้นยังเจอเมียลงจากรถแท็กซี่มาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอันไหนมันล้ำเข้ามาบ้านคุณคุณก็ตัดได้เลยค่ะ
ตัดได้เลยนอกจากแผ่กิ่งก้านสาขาแล้วรากใต้ดินก็ชอนชัยไปบ้านคนอื่นด้วย
เขาก็บอกว่าตัดก็ มันไม่ได้อยู่ดีๆตัดฟรีถูกไหม ถึงไม่จะตัดฟรีสมมุติมีดก็ไปฟันฟันฟันแล้วเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไหนก็ต้องว่ารถไปรถกระบะแล้วถามใครออกคุณป้าถูกไหมก็เมื่อวานนี้ก็จบเรื่องที่ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าไปคุยกับ ผัวให้
สามี
เสียสามีให้ว่าจะยังไง หลังจากนำเสนอข่าวไปก็ปรากฏว่าคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ลงพื้นที่เพราะเขาไปร้องเรียน นะ ก็ไปร้องเรียนกับทางนายกเทศมนตรีเสร็จปุ๊บเขาก็ลงพื้นที่ไปบอกช่วยไปเจรจาหน่อยเถอะกับเพื่อนบ้านอายุ70 ปีคนนี้ที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยอยู่กับภรรยาเนี่ย เรื่องต้นไทรเนี่ยเพราะว่ากิ่งก้านมันก็แผ่มาใบมันก็ตกรากมันก็ชอนชัยกำแพงตอนนี้มันเริ่มร้าวแล้ว อีกอย่างกลัวก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานมันอาจจะมีงูบีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรที่มันแบบพันเกี่ยวยิ่งกว่าเถาวัลย์ แล้วพอมันไปเจอโครงสร้างบ้านก็กลัวมันจะพังเสียหายในอนาคต คนปลูกต้นไม้ไม่ช่วยออกตังเลยสักบาท ถ้าจะตัดก็ดีจะเอาไปทิ้งก็ดี ท่านนายกเทศมนตรีท่านก็เลยบอกว่า คือถ้าจะให้เทศบาลไปตัดเลยดื้อๆเนี่ย มันก็จะเข้าข่ายทำให้เขาเสียทรัพย์มันก็จะผิดกฎหมายเราตัดไม่ได้ เราจะตัดต้นไม้แบบ ถอนรากถอนโคนได้ก็ต่อเมื่อเขายินยอม แต่ถ้าตัดต้นไม้ส่วนเกินที่เลยออกมาจากบ้านเขา เดี๋ยวมันก็ยาวออกมาอีกเรื่อยๆเพราะต้นไม้อะนะมันก็ แตกกิ่งก้านสาขาของมันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วปัญหามันก็ไม่จบไม่สิ้น
ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเผื่อ เจ้าของบ้านเขายินยอมให้เทศบาล เข้าไปดำเนินการตัดได้นะครับ เทศบาลก็จะเข้าไปช่วย ตัดเพื่อไม่ให้เขาเกิดความเดือดร้อนรำคาญกับคนข้างบ้านในส่วนนี้นะครับ เทศบาลก็พร้อมที่จะดำเนินการให้ โดยที่เจ้าของต้นไม้ ยินยอมให้เทศบาลดำเนินการ
สุดท้ายนายกสั่งให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมไปกับเทศกิจไปกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
ค่ะ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกมาไม่มีการตอบรับก็เลยเอาใบเตือนปิดเอาไว้หน้าบ้านให้ปรับปรุงใน3 วันคือภายใน26 กันยายนนี้ถ้าไม่แก้ไขตามกำหนดเจ้าหน้าที่จะเอาอุปกรณ์ไปตัดต้นไม้เพราะถือว่าแจ้งเตือนแล้ว แต่เบื้องต้นจะตัดได้เฉพาะอันที่มันเกินออกจากบ้านก็คืออันที่มันไม่ยั่งยืนที่เราพูดกันนั่นแหละ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ